ใช่กำลังจะโทรไปด่า
feel แบบว่า feel แบบเฝ้าแฟนแต่งตัวปะ
ถ่ายทั้งแถมเลยไงแล้วก็พอมามันกลายเป็นมี
ให้ดูลุคให้ดู นี่เป็นบอสพลุนี่
เป็นครูเออพี่ไปบางเขนจ้า
ฮะ
ไปบางเขนจ้า
แท็กซี่เหรอ เวอร์ไปปะ ว่าไงจ๊ะอ่ะมา
มา
วันนี้มาในลุคแท็กซี่ ไม่ใช่เป็นบอสพลูยามเช้า ซึ่งรู้หรือยังว่าโลนี้คือโลเดียวกับ Show Me Love
เอ้ยพูดเหมือนพี่ชาลอตเมื่อกี้เลย
นี่คือบ้านมีนาแล้วก็บ้าน ชิบหายละ มีนาแล้วก็ เชอริน
เชิญ
วันนี้มา7 โมง
เป๊ะ
เสร็จสับ แต่งหน้าเองอะไรเอง
เออเห็นไหมล่ะ
เราโตแล้วเราต้องดูแลตัวเองให้น้องๆเขาแต่งกับช่างไป นะคะฝากติดตามด้วยเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่ฟ้ารู้สึกตื่นเต้นมากเลย
เหมือนได้ย้อนวันวานหรอพอกลับ
8 17 18 19 20 17 18 19
Have a good day
ที่หนูพูดเยอะที่ขี่มอเตอร์ไซค์คือเสียงดัง
แล้วร้อนมันก็ไม่บอกกูเลย เมื่อวานไปถ่ายนิตยสารแพรวมาฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะคะเป็นลุคใหม่ๆแน่นอนที่ทุกคนไม่เคยเห็น spoil ไม่ได้เลยเพราะว่ามันแบบ วู้ แปลกมากเวลาที่เราไม่ได้เจอกันนะเราไม่ค่อยได้เจอกันนะพี่เขาจะผอมลง แต่เวลาจะเจอแฟนคลับทีไรนะ จะบวมขึ้นทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไร แต่ไม่เจอกันมันกินข้าวไม่ลง แต่ไม่เจอกันแล้วกินข้าวไม่อร่อย ช่วงนี้ต้องระวังอันนี้ด้วยนะคะสำหรับ account ที่มันไม่ใช่ account จริง account ปลอมของพี่ฟ้าใน TikTok ค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วชอบไปป่วนในไลฟ์คนนู้นคนนี้ อุ้ย thank you อาร์มขอบคุณนะคะ ต้องดูให้ดีเลยนะคะทุกคนต้องระวังด้วยเดี๋ยวเผื่อแบบทักไปหาคนนู้นคนนี้ไปขอเงินไปยืมเงินใครอะไรเงี้ยเป็นแบบมิจฉาชีพเป็นอะไรเงี้ยคือมันเยอะมากเลยดูที่จำนวนยอด follow แล้วกันเนาะ ว่าอันไหนเป็นแอคจริงแอคไม่จริงเห็นเมื่อวานเข้าไปดูน้องน้องอะไรนะ Enjoy ใช่ไหม เข้าไปป่วนในไลฟ์น้อง Enjoy โอเคทุกคนครับเดี๋ยวพี่ฟ้าไปท่องบทดีกว่าจริงๆไม่ท่องหรอกมันไม่ได้มี เยอะ